ฟิลิปชื่อที่คุ้นหูคนไทยมาหลายทศวรรษนะครับ จากเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แต่วันนี้เองเนี่ยฟิลิปได้เปลี่ยนโฉมตัวเองครั้งใหญ่นะครับ จากผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค มาเป็นบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์และการดูแลสุขภาพ พอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนคุยเรื่องราวการเดินทางอันน่าทึ่งของบริษัทอายุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนะครับ ที่พวกเขาเองเนี่ยไม่ยอมจำนนต่อความล้มเหลว แต่กลับลุกขึ้นมาปรับตัวครั้งใหญ่ เพื่อก้าวสู่อนาคตได้อย่างมั่นคง เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Monday นะครับ รายการที่จะมาคุย case study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาชวนคุยแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ก็คือฟิลิปนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห คนไทยเนี่ยคุ้นชื่อนี้มาอย่างยาวนานนะครับ แต่ในช่วงหลังเนี่ยเราเห็นได้ว่าแบรนด์ฟิลิปเองเนี่ยเริ่มหายไปจากสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะว่าเจอการโจมตีจากแบรนด์ทั้งจากเกาหลีใต้ หรือแม้กระทั่งแบรนด์ใหม่ๆจากประเทศจีนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังมาแรงมากๆ โดยเฉพาะในสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ฟิลิปจึงต้อง transform ตัวเองนะครับ เปลี่ยนจากผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคในวงการอิเล็กทรอนิกส์ก้าวเข้าสู่การพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ พวกเขาสร้างนวัตกรรมมากมายมหาศาลนะครับ เรื่องราวของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ จากที่จะล้มเหลวจะล้มละลายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสามารถพลิกฟื้นธุรกิจกลับขึ้นมาได้ ก่อนอื่นก็ต้องย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นแห่งความยิ่งใหญ่ของแบรนด์ฟิลิปก่อนนะครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ เมืองไอโฮเฟน ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ สองพี่น้องตระกูลฟิลิป แอนตันและเจอราร์ดฟิลิปเนี่ยได้ก่อตั้งบริษัทผลิตหลอดไฟขึ้นนะครับ พวกเขามีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้คน ตอนนั้นเนี่ยพวกเขามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเป็นอย่างมากนะครับ ฟิลิปได้ขยายธุรกิจอย่างรวดเร็วนะครับ จากผู้ผลิตหลอดไฟรายเล็กๆ สู่การกลายเป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าความรู้ที่เราร่ำเรียนกันมา โทมัส อัลวา เอดิสันเนี่ยชาวอเมริกันเป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟคนแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ แต่กลายเป็นว่าสองพี่น้องชาวเนเธอร์แลนด์ แอนตันและเจอราร์ดฟิลิปเนี่ยสามารถที่จะผลิตมันในระดับอุตสาหกรรมนะครับ และที่สำคัญวิศวกรของฟิลิปเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญต่อการออกแบบดั้งเดิมของเอดิสันที่ใช้ไส้หลอดไม้ไผ่ส่วนไส้ในหลอดไฟของฟิลิปเนี่ยทำจากฝ้ายนะครับ พวกเขาละลายฝ้ายในสารละลายชนิดหนึ่ง และสามารถผลิตเส้นใยขนาดใหญ่ได้นะครับ เส้นใยเหล่านี้เนี่ยมีคุณภาพดีกว่าและผลิตได้เร็วกว่าการแกะสลักไม้ไผ่แต่ละชิ้นเป็นไส้หลอด นั่นเองนะครับก็คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของบริษัทฟิลิปด้วยหลอดไฟเทคโนโลยีสูงใหม่นี่เองนะครับ ปริมาณการผลิตของฟิลิปเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเท่าในเวลาเพียง สิบ ปี เรียกได้ว่าย้อนกลับไปในยุคนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ไฟถนนไปจนถึงพระราชวังรัสเซียเนี่ยถูกส่องสว่างด้วยหลอดไฟของฟิลิปนะครับ และเมื่อบริษัทเติบโตขึ้น พวกเขาก็เริ่มใช้ความเชี่ยวชาญด้านแสงสว่างมาผลิตสินค้าในครัวเรือนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นวิทยุเครื่องแรกฟิลิปสามารถผลิตได้ในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งแน่นอนครับด้วยพื้นฐานการผลิตหลอดไฟที่พวกเขาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นเพียงก้าวเล็กๆในการผลิตหลอดวิทยุหรือว่าหลอดเอ็กซเรย์นะครับ ดังนั้นมันจึงมีหลอดไฟหลากหลายประเภทจากการผลิตหลอดไฟ ฟิลิปก็เติบโตเป็นบริษัทเทคโนโลยีไฟฟ้าขนาดใหญ่ได้ในท้ายที่สุด เมื่อตัดภาพมาในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ ฟิลิปก็ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์มากมายที่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์ เครื่องเล่นเทปคาสเซ็ต ไปจนถึงอุปกรณ์ในครัวเรือนต่างๆนะครับ ความสำเร็จของฟิลิปในยุคนั้นเองเนี่ยมาจากความสามารถในการคิดค้นนวัตกรรม และการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์ผู้บริโภคนะครับ แต่แล้วเมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับ ฟิลิปกลับเริ่มประสบปัญหานะครับ บริษัทที่เคยเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมกลับกลายเป็นผู้ตามในหลายๆด้านนะครับ การแข่งขันที่รุนแรงจากคู่แข่งในเอเชีย โดยเฉพาะญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของฟิลิปลดลงไปเป็นอย่างมาก ปัญหาสำคัญของฟิลิปในช่วงนั้นก็คือการขาดโฟกัสทางธุรกิจนะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเกินไป ตั้งแต่หลอดไฟไปจนถึงชิปคอมพิวเตอร์นะครับทำให้ไม่สามารถแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกตลาด นอกจากนี้โครงสร้างองค์กรที่มันใหญ่โตและเทอะทะ มีความซับซ้อนสูง ยังทำให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างล่าช้านะครับ มันไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาด ผลที่ตามมาก็คือการขาดทุนอย่างหนักในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงต้นทศวรรษที่ สองพัน ฟิลิปได้สูญเสียเงินหลายพันล้านดอลลาร์นะครับ และก็ต้องปิดโรงงานหลายแห่ง พร้อมกับปลดพนักงานจำนวนมาก สถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนมันจะไม่มีทางออกนะครับ และหลายคนคิดว่าฟิลิปอาจจะต้องปิดตัวลงในไม่ช้า แต่มันมีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนะครับ เพราะว่าในวิกฤตเนี่ยมันย่อมมีโอกาสอยู่เสมอ ผู้บริหารของฟิลิปเนี่ยตระหนักดีว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ฟานวอนเฮาเทนได้รับการแต่งตั้งเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของฟิลิปนะครับ เขามองเห็นโอกาสในการปรับเปลี่ยนทิศทางของบริษัทครั้งใหญ่ วอนเฮาเทนเองเนี่ยตัดสินใจที่จะโฟกัสไปที่ธุรกิจด้านการดูแลสุขภาพนะครับ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีศักยภาพการเติบโตสูงในอนาคต เขาเล็งเห็นว่าประชากรโลกที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ รวมถึงการเพิ่มขึ้นของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยมันจะสร้างความต้องการด้านการดูแลสุขภาพและเทคโนโลยีทางการแพทย์อย่างมหาศาล การตัดสินใจครั้งสำคัญของวานเฮาเทนก็คือการแยกธุรกิจของฟิลิปออกเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ ก็คือธุรกิจด้านแสงสว่างและธุรกิจการดูแลสุขภาพ โดยโฟกัสไปที่การพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์และโซลูชันด้านการดูแลสุขภาพเป็นหลักนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าฟิลิปเองเนี่ยต้องลงทุนอย่างมหาศาลในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี รวมถึงการซื้อกิจการบริษัทเทคโนโลยีทางการแพทย์หลายแห่งนะครับ เพื่อเสริมสร้างความเชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับ นั่นเองนะครับที่ทำให้สุดท้ายเนี่ยฟิลิปได้กลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ของโลกนะครับ โดยมีผลิตภัณฑ์และบริการที่ครอบคลุมตั้งแต่การวินิจฉัยโรค การรักษาไปจนถึงการดูแลสุขภาพที่บ้านนะครับ ตัวอย่างหนึ่งของนวัตกรรมที่น่าสนใจก็คือระบบตรวจสอบสุขภาพทางไกล ที่ช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถวัดสัญญาณชีพต่างๆได้จากที่บ้านนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปยังแพทย์เพื่อติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ระบบนี้เองเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยลดภาระของโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่ายังช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมที่ตนเองคุ้นเคย นอกจากนี้ฟิลิปยังพัฒนาเทคโนโลยีการถ่ายภาพทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะครับ เช่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ซี ที สแกน เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่ให้ภาพความละเอียดสูงและมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ช่วยให้แพทย์เนี่ยสามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือการนำความเชี่ยวชาญดั้งเดิมด้านแสงสว่างนะครับมาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีทางการแพทย์ เช่นการพัฒนาสายสวนหัวใจที่ใช้เทคโนโลยีไฟเบอร์ออปติกแทนสายไฟฟ้านะครับทำให้มีความปลอดภัยและความแม่นยำมากขึ้น ฟิลิปเองเนี่ยก็ไม่ได้มองข้ามโอกาสในตลาดเอเชียนะครับ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และมีความต้องการด้านการดูแลสุขภาพที่สูงนะครับ บริษัทเองเนี่ยได้เปิดสำนักงานใหญ่ประจำภูมิภาคในสิงคโปร์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาและให้บริการด้านสุขภาพในเอเชีย หนึ่งในโครงการที่น่าสนใจของฟิลิปในเอเชียก็คือการพัฒนาระบบดูแลสุขภาพทางไกลสำหรับพื้นที่ห่างไกลนะครับ เช่นในเกาะนิวกินีของอินโดนีเซีย ที่ซึ่งการเข้าถึงบริการทางการแพทย์เนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับ ฟิลิปได้พัฒนาระบบที่ช่วยให้ผดุงครรภ์ในพื้นที่เนี่ยสามารถตรวจสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์และส่งข้อมูลไปยังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ทันที ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการรักษาหากพบปัญหานะครับ ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของฟิลิปเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับของการปรับตัวทางธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากบริษัทที่เคยประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักนะครับ ฟิลิปได้กลับมายืนหยัดเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง ปัจจุบันเนี่ยฟิลิปเป็นหนึ่งในสามบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ของโลกนะครับ โดยมีรายได้จากธุรกิจด้านการดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นกว่าสี่เท่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ความสำเร็จนี้เนี่ยไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่แหลมคมเอามากๆของเหล่าผู้บริหารนะครับ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวขององค์กร และพนักงานทุกคนของฟิลิป สิ่งที่น่าสนใจก็คือแม้ฟิลิปจะเปลี่ยนทิศทางธุรกิจ แต่พวกเขายังยึดมั่นในปรัชญาเดิมของบริษัทนะครับ นั่นก็คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้คน เป้าหมายใหม่ของฟิลิปก็คือการปรับปรุงชีวิตของผู้คน สามพัน ล้านคนทั่วโลกภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ท้าทายอย่างยิ่งนะครับ แต่มันก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงานของพวกเขาทุกคน การเปลี่ยนแปลงของฟิลิปเนี่ยเป็น case study ที่น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มสำคัญของโลกในปัจจุบัน นั่นก็คือความต้องการด้านการดูแลสุขภาพที่มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องมาจากการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และการเพิ่มขึ้นของโรคติดต่อไม่เรื้อรัง ฟิลิปเองเนี่ยได้วางตำแหน่งตัวเองให้อยู่ในจุดที่สามารถตอบสนองความต้องการเหล่านี้ได้อย่างตรงจุด เพราะฉะนั้นเรื่องราวของฟิลิปมันไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจเพียงเท่านั้นนะครับ มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับองค์กรและบุคคลทั่วไปนะครับ ว่าไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคหรือความล้มเหลวใดๆ หากมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และมุ่งมั่นที่จะสร้างคุณค่าให้กับสังคม ก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ในท้ายที่สุดนะครับ ในขณะที่โลกเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและสังคมอย่างรวดเร็ว บทเรียนจากการเปลี่ยนแปลงของฟิลิปจึงมีค่ามากนะครับ เป็นเครื่องเตือนใจว่าความสำเร็จในอดีตเนี่ยมันไม่ได้เป็นหลักประกันสำหรับอนาคตนะครับ แต่การกล้าที่จะปรับตัว มองการไกล และยึดมั่นในคุณค่าหลักขององค์กร จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของฟิลิปใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ